สวัสดีค่ะ เมย์เองนะคะ เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะมาแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับ D10 Plus เนาะ คือมีลูกค้าสอบถามเข้ามาต่อวันเยอะมากๆ คือรับโทรศัพท์ทุกวันและเป็นคำถามเดียวกันว่า KhunMay คะซื้อคอลลาเจนมาจาก Instagram Line Facebook Fanpage แต่ว่าไม่เห็นเหมือนกับ คลิปที่ KhunMay เคยปล่อยเลย เมย์จะบอกก่อนว่า กล่อง D10 Plus ที่เมย์เคยรีวิวให้ใน YouTube นะคะ อันนั้นเป็นกล่องแรก เป็นกล่องล็อตแรกเนาะ แล้ว ตอนนี้ที่เมย์ได้กล่อง D10 Plus มาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ กล่องจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือข้างหน้า เห็นไหม อันนี้คือข้างหน้า แกะเลยดีกว่า นี่นะคะ ให้ดู นี่อ่ะ เห็นไหมว่าจะเป็นข้างหน้าแบบนี้ แต่ว่าเมย์ไม่มีกล่องอันนั้นแล้วอ่ะ กล่องตัวที่เมย์เคยรีวิวให้ไปแล้ว แต่ว่าไม่มีแล้ว เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะนานนะ อันนี้เพิ่งได้มาล่าสุดนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ โอเค เห็นไหม กล้องมันปรับโฟกัส นานนิดนึง นะคะ แล้วก็ด้านข้าง เหมือนเดิมนะคะ ด้านนี้ นะคะ แล้วก็ด้านนี้ ส่วนผสม โอเคนะ ส่วนคำถามตรงนี้ที่ว่าตรงนี้เมย์เคยบอกว่าตรงนี้มันจะนูนๆใช่ไหมคะ แล้วเมย์รู้สึกว่าล็อตหลังๆเนี้ย มันนูนเหมือนกันนะ แต่ว่ามันนูนแค่นิดเดียว มันไม่ได้นูนจน เหมือนล็อตแรกที่เขาผลิตออกมาค่ะ แต่ว่าล็อตหลังๆนี้ไม่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยนูนเท่าไหร่เนาะ แต่เราก็ ใช้วิจารณญาณกันนิดนึง เพราะว่า ของลอกเลียนแบบมันมีค่ะ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะ สังเกตเห็นไหมนะคะ มาดูข้างใน อันนี้กล่องใหม่เลยนะคะ ที่แกะ เห็นไหมว่าข้างใน ตัวเก่าที่ไม่เคยรีวิวไปอ่ะ ข้างในมันจะมีเป็นปั๊มขึ้นมาเลย ที่มันเกิดจากอันเนี้ยที่เขาปั๊มแล้วมันจะนูนเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยเนาะ นี่ก็เป็นปกติไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ใครที่ แต่ตรงนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือเลขล็อตที่ผลิตนะคะ อันนี้เป็นล็อตที่7อันนี้คือล็อตล่าสุดนะคะ คือล็อตที่7แล้วส่วนลูกค้าคนไหนที่สงสัยว่า ดีเทนพลัสที่ตัวเองสั่งซื้อมานั้นเป็นของจริงของปลอม เมย์แนะนำว่าให้ซื้อกับตัวแทนที่สั่งตรงกับบริษัทนะคะ เพราะตอนนี้มีข่าวแว่วๆมาว่า มีโรงงานทางภาคอีสานได้ ลอกเลียนแบบตัวนี้ไป แล้วมาจำหน่ายให้กับ คนที่มีทุนเยอะๆค่ะ แล้วก็ให้มาจำหน่ายในราคาถูก ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ อย่าเห็นแก่ของถูกเนาะ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยว่า ระวังของลอกเลียนแบบนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็น สโนวี่ พาวเดอร์ เห็นไหมมันจะแตกต่างกับ D10 นะคะ แตกต่างกันอย่างไร นี่คือคำถามที่เยอะมากๆ ซึ่งเมย์จะบอกก่อนว่า คอลลาเจนทุกตัว มันมีข้อแตกต่างกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดก็ตาม และ โปรดอย่าถามว่ามันต่างกันยังไง เพราะทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวมันเองทั้งนั้นนะคะ ถ้ามันทำขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็เพราะว่ามันต้องมีอะไรที่ดี จะดีกว่าหรือจะไม่ดีกว่า อันนั้นแล้วแต่ว่าตัวของแต่ละคนนั้น จะดูดซึมได้ดีแค่ไหนนะคะ อยู่ที่ตัวเรานะ ไม่ได้อยู่ที่ไอ้สองตัวนี้นะ อันนี้ที่เมย์เคยรีวิวไปแล้วรอบนึงเนาะ เป็น สโนวี่ พาวเดอร์ นะคะ คอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม ถามว่าร่างกายเราต้องการคอลลาเจนขนาดนี้ไหม ไม่ค่ะ เราไม่ได้ต้องการคอลลาเจนขนาดนี้ แต่ร่างกายเราต้องการคอลลาเจนที่ สามารถดูดซึมได้เลยนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากอะเชโรลาเชอรี่ มะเขือเทศ แอลอาร์จินีน สาหร่ายแดงผงไข่มุกวิตามินซี สารสกัดจากเมล็ดองุ่น กลูตาไทโอน แล้วก็แต่งกลิ่นไวน์แดง แล้วก็ มอลโตเด็กชิน นะคะ มีส่วนผสม 11 ชนิดนะคะ ยังไงก็ ลองดูรายละเอียดแล้วก็สอบถามกันได้เนาะ ตัวนี้เมย์จำหน่ายอยู่ที่กล่องละ 500 บาทนะคะ ตอนนี้สินค้าเหลือ 8 กล่อง เพราะว่าเมย์เก็บไปทานเอง 10 กล่อง ได้มาแค่ รอบที่แล้วรวมๆกันแล้วก็ประมาณ 200 กล่อง ก็เหลือเท่านี้ เมย์เก็บไปทานเอง 10 กล่อง เพราะว่า ของ ขาดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีของที่บริษัทนะ ส่วนดีเทนพลัสตอนนี้เมย์ขาย เมย์ขายกล่องละ 450 ไม่รวมส่งนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อยกลัง ให้ราคาบริษัทเลยก็คือ370กล่องละ 372 บาท นะคะ นี่คือราคาสมาชิก ถ้าใครที่ซื้อจากสมาชิก บริษัทโดยตรงจะรู้ว่า D10 Plus ถ้าออกจากบริษัทจะต้องกล่องละ 372 บาทนะคะ เดี๋ยวนี้มาชงให้ดูเนาะ จะได้รู้ว่าสี ของ D10 Plus กับ สโนวี่ พาวเดอร์ จะคนละสี ไหม อันนี้เป็นกล่องที่ทานเองทุกวันกับคุณแม่คุณพ่อนะคะ จะหมดแล้ว ทานอาทิตย์ละกล่อง เผลอๆไม่ถึง อันนี้เป็น D10 นะคะ เดี๋ยวเมย์ใส่แก้วสีนี้นะ ทานจริงไม่มีกักค่ะ ดูผิวได้ วันหนึ่งก็ทาแค่กันแดดออกนอกบ้านได้ค่ะ ไม่ต้องทาบีบี เมย์เป็นคนไม่ชอบบีบี เพราะทาบีบีแล้วจะเหนอะหนะ เพราะว่าเป็นคนเหงื่อออก นี่นะ สีมันจะเข้มหน่อยนะคะ มันจะออกเป็นสีชมพูนะที่จริงอะแต่ว่ามันอยู่ในกล้อง มันก็เลยออกเป็นสีส้มๆนะคะ นี่เห็นไหม มันจะไม่มีตกเป็นตะกอน ถ้าของแท้จะไม่มีเป็นตะกอนนะคะ ก็คือคนแล้วก็ละลายไปเลย เนาะ อันนี้อีกอันนึง เป็น สโนวี่ พาวเดอร์ นะคะ ฉีกฉีกฉีก จะบอกความแตกต่างว่าสีมันก็ต่างกัน แล้วก็รสชาติจะต่างกันด้วยเนาะ นี่นะคะ ชงจริง นี่เห็นไหม ตัวนี้อ่ะสีจะเข้มกว่า เดี๋ยวเมย์จะเปรียบเทียบให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตคน กลิ่นตัวนี้หอมมาก กลิ่นตัวนี้หอมมาก เป็นสีม่วงม่วง สีสวยนะคะ สีสวยมาก นี่เดี๋ยวไม่ให้ดู ให้ดูว่ามันต่างกัน ข้างนี้ สโนวี่ พาวเดอร์ นะคะ แต่ว่าข้างนี้เป็น D10 Plus เห็นไหม สีมันต่างกันมากค่ะ แล้วก็ตัว สโนวี่ก็จะยังมี เขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆน้ำตาลอะ อย่างนี้ มันจะหก นี่เห็นไหมขาวๆ ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น D10 จะไม่มี เห็นไหม ดูตรง ไม่มีนะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างของมัน แต่ว่า ถามว่าตัวไหนทาแล้วเห็นผลไวที่สุด จะเห็นผลไวก็ต่อเมื่อ คุณทานต่อเนื่องแล้วก็ดูแลผิวด้วยนะคะ อย่างถ้าเช่นกลางวันอย่างเงี้ย ถ้าเมย์ออกไปข้างนอกเมย์ก็จะทาครีมบำรุงผิว ที่มี หรือไม่ก็ทาเป็นกันแดดไปเลยก็ได้ เอาที่เป็นกันแดดจริงๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นกันแดดเลยอ่ะ มันจะช่วยในเรื่องกันแดดโดยเฉพาะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกบำรุงด้วย แล้วก็มีกันแดดด้วย มันก็น่าจะเน้นในทางบำรุงมากกว่าที่จะกันแดดนะคะ อันนี้เมย์ฝากไว้ด้วยทิปเล็กๆนะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือทานเวลาไหนดีที่สุด ก็จะบอกว่า ตื่นนอนปุ๊บทานปั๊บเลยก็คือก่อนแปรงฟันนั่นเอง แล้วก็ ก่อนนอน ก็จะเป็นเวลาที่หลังอาหารมื้อสุดท้ายอะค่ะ หลังอาหารมื้อสุดท้าย 3 ชั่วโมงนะคะ นั่นเป็นเวลาที่ท้องว่าง เป็นเวลาที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้มาขายข้อข้องใจให้กับลูกค้าหลายๆคนแล้วเนาะว่า ดีเทนพลัสของจริงของปลอมเป็นยังไง นะคะ ถ้ามีอะไรก็สามารถโทรสอบถามได้เลยเบอร์ 0882608216 แล้วก็ 0881393662 ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย